ไม่ว่าจะเป็นบ้านไหนก็จะต้องมีผู้สูงอายุ อยากจะ renovate ห้องน้ำใหม่ นั่งยองๆไม่ไหว ลุกนั่งทีหนึ่งผู้สูงอายุค่อนข้างอันตราย ต้องเริ่มยังไงดีคะ
การเปลี่ยนฟังก์ชันเพื่อสำหรับผู้สูงอายุนะ
ค่ะ
อันนี้มันก็เป็นแบบฟังก์ชันการเปลี่ยนที่แบบง่ายสุดเนาะแค่เปลี่ยนจากนั่งยองมาเป็นนั่งราบข้อควรระวังในห้องน้ำเนี่ยเราไม่ควรมี
ค่ะ อืม
step มันต้องเป็นพื้นในระดับเดียวกันเนาะ floor drain ที่เราใช้เนี่ยต้องเป็นแบบตัวตะแกรงที่มันเรียบไปกับตัวพื้น
อืม ค่ะ
แบ่งเป็นโซนแห้งกับโซนเปียกโซนเปียกคือในโซนอาบน้ำอ่าเป็นฝักบัวนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าเป็นในส่วนของชักโครกไปลักษณะของสุขภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนด้วยตัวอ่างล้างหน้าเนี่ยมีตู้ไม่ได้นะที่มีตู้เก็บของข้างล่างไม่ได้นะถ้าเกิดผู้สูงอายุเนี่ยนั่งวีลแชร์เข้าไปมันเข้าไปไม่ถึงขามันชนขามันชนตู้
ค่ะ อืม อืม อ๋อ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 มันไม่มีพื้นที่ข้างล่างอ่าโอเค
อ่า ใช่มันต้องเข้าไปเพื่อแบบเอื้อมในการล้างมือเนาะช่วงพื้นที่ในห้องน้ำเนี่ยสักประมาณเมตรห้าสิบเพื่อให้องศามันหมุนได้ประตูก็ต้องเปลี่ยนประตูก็แนะนำว่าเปลี่ยนเป็นบานสไลด์ไปเลย
อ๋อประตูเป็นบานสไลด์ก็จะง่ายสำหรับผู้ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่ใช้วีลแชร์
อ่า ง่ายใช่ผู้สูงอายุอืม ใช่
ก็จะสะดวกกว่า
ที่ NocNoc Home Solution เรามีดีไซเนอร์ที่รับคำปรึกษาเนาะเข้ามาคุยไม่มีไอเดีย
ค่ะ
no idea เลยเข้ามาคุยอยากได้ห้องน้ำใหม่เราก็มีตัวอย่างงานห้องน้ำให้ดูเฟอร์นิเจอร์ใน
ค่ะ
NocNoc มีเยอะมากหลายแสน เอ็นเค
ใช่
ยู เลยในการเลือกที่จะมาวางสเปคให้กับลูกค้า
ค่ะ
มีอะไรติดต่อเข้ามาที่ NocNoc Home Solution ได้เลยนะครับ
NocNoc.